ง่ายๆ แซ่บๆ ข้าวต้มเพื่อสุขภาพจ้ะ แบบบ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังก็จะเฮ็ดเมนูข้าวต้มรวมมิตรเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน ตามไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ต้มข้าวนี่ก็จะเอาข้าวสารไปต้มเอาเนาะจ้า ก็จะเอาข้าวเหนียวใส่จักหน่อยจ้ะ นี่ก็จะเอามาล้างให้สะอาดก่อนเนาะจ้า ก็จะเอาฟักทองใส่ก่อนเนาะจ้ะ วันนี้ก็จะเอาข้าวใส่ลงไปจ้ะ เอาขิงใส่จ้ะ วันนี้ก็เอาหมูใส่จ้ะ วันนี้ก็เอาปลานิลใส่จ้ะ ข้าวต้มรวมมิตร ใส่ทั้งปลาใส่ทั้งหมู ผักตำนิลใส่จ้ะ มีทั้งผักทั้งหมูทั้งปลาจ้ะ ผักตำนิลก็มีประโยชน์เนาะจ้ะ กินเพื่อสุขภาพ ข้าวต้มรวมมิตร เอารสดีใส่จักหน่อย ซอสหอยนางรมจ้ะ แต่ละคนก็จะเฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้ะ ข้าวต้ม ซีอิ๊วขาวจ้ะ น้ำปลาจ้ะ จะบ่ใส่ผงชูรสจ้ะ ใส่แต่น้ำปลากับซีอิ๊วกับซอส แค่นั้นจ้ะทุกคน ข้าวต้มเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ เอาไข่ใส่จักสองหน่วยเนาะจ้ะ ข้าวต้มเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็เอาหอมลงเนาะ ขึ้นฉ่ายจ้ะ ง่ายๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ข้าวต้มรวมมิตร บ่ใส่ผงชูรส กินเพื่อสุขภาพจ้ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปังนี่เด้อ ขอบคุณค่ะ